ขอบอกนิดนึงว่าแหมคนที่นั่งข้างๆผมตอนนี้หล่อขึ้นทุกวัน
ครับ
เอ
อาจจะเป็น
เยี่ยมมาดิมา
อ
เพราะว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่เขาเล่นคู่กับคุณกระแตเนี่ยนะฮะทำให้คนทั้งประเทศโดยเฉพาะสาวๆนี่จะมากรี๊ดกันขนาดนี้
ดิ
ขอต้อนรับน้องกระแตด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์
เออ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะพี่กระแต
ครับพี่กระแต
นี่
สวัสดีค่
และขอ
สวัสดีลูกพี่กระแตด้วยลูกพี่กระแตสวัสดี
ะ
และขอต้อนรับคุณลูกด้วย
ก่อน สวัสดีลูกพี่กระแต
เอาให้คุยกันสิคุยกันคุยกันคุยกัน
นี่มันเหมือนงานแบบแม่และเด็กแฟร์ไงไม่รู้ว่าคุณ รู้สึกเหมือนแบบยังไงไม่รู้
ของพี่กระแตลูกผู้หญิงผู้ชายครับโทษที
ผู้หญิ
ผู้หญ
ผู้หญิง
ิ ง
งหกเดือน
อ๋อ
ทั้งคู่เลย
แล้วคุณ
ทั้งคู่เลย
หกเดือนแล้วผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเหรอ โอ้ถึงว่าสวยเนาะ
เอ้ย
ไม่แน่โตขึ้นมาโตขึ้นมาเนี่ยเอ้ยตีแรงไหมเปล่าโตขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นทอมเหมือนในซีรีส์ก็ได้คบกันใช่ไหมเออ
เอ อแต่แต่คุณรู้ไหมในซีรีส์อะดูไม่รู้เลยว่าพี่กระแตท้อง ตอนนั้นเริ่มท้องแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ท้องอุ้ยท้องโตมากเลยนะ
ท้องค่ะ เริ่มแพ้ท้องค่ะ
คือทุกคน ใช่แพ้ท้องแล้วคนในกองถ่ายจะแบบว่า อย่ากินเยอะนะคุณแม่ คือปิดไม่มิดแล้วอะ
ไม่แต่เขายังหุ่นเป๊ะอยู่เลยอะหกเดือนแล้วอะนี่ล่าสุดหนูเห็นในไอจีใส่บิกินี่ด้วยไปเที่ยวทะเล
จริง
อ๋อ เราก็ทำงานนิดนึง
นี่
เอ
ค่ะ บิกินี่ของเรา
อดูสิ
น่ารักจริง
แต่ที่วู้ดดี้เห็นอันนี้นี่ก็คือนี่บ้านใหญ่อลังการมาก
โอ้
มูลค่าสิบล้านเลยเหรอครับกระแต
อะไรนะคะที่
เนี่ยเขาบอกบ้าน
บ้านใหม่
เชียงใหม่
บ้านมูลค่าสิบล้าน
อ๋อ ที่เชียงใหม่บ้านหลังนี้ซื้อมานานแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมซื้อ
อ๋อ
คุณมีบ้านอยู่เชียงใหม่
มานานแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็หลังเนี้ยซื้อมาให้คุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ ก็กลายเป็นบ้านพักตากอากาศไป
ค่ะ อ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื
อ
ม
ดีดีดีครับ
ทำบุญ
เออ
สวยมากเลย
ไป
แต่ว่าคือบ้านที่กรุงเทพก็เพิ่งซื้อ
อ่ะดีนะ
เพิ่งซื้อ
เพื่อเป็นเรือนหอ เสร็จหรือยัง
ใช่ค่ะ ยัง
อ๋อยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ประมาณสี่เดือนน่าจะให้เข้า คือจะน่าจะได้เข้าตอนที่คลอดเสร็จแล้ว
โอ้
อืม
อืม
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเล่า
แต่ดูไม่เหมือนคนท้องเลยอ่ะ
เล่าเรื่องซีรีส์ที่ตอนนี้ผมบอกให้เลยว่าจะฮอตมากนะครับคุณผู้ชม Club Friday The Series เจ็ด
หุ่นดีมาก เอ อ
เนี่ยเหตุเกิดจากความรักตอนชื่อว่ารักออนไลน์ทั้งสองคนเนี่ยธัญญ่ากับกระแตเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับเหมือนเป็นซีรีส์แนวรักเพศเดียวกันหรือเปล่าต้องถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเอ่ยมันมันเรื่องใคร
อ่ะ
ใคร
ใครเล่าใคร
ให้
เล่า
เล่า
กระแตดีกว่ากระแต
ให้พี่กระแตเล่า
เอาพี่กระแต
เล่า
เอาแบบเรื่องย่อเรื่องย่อเลยกระแต
คือจริงๆแล้วคือพี่ธัญญาเขาเหมือนผิดหวังมาจากเรื่องความรักเขามีจริงๆ
ครับ
อืม
แล้วมีลูกมีสามีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกระแตเองก็เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่แบบโหยหาความรัก ยังไม่มีแฟน
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเราชอบเล่นเกมออนไลน์เหมือนกันแล้วไปเจอกัน
อ่า
แล้วเขาเนี่ยก็ใช้แบบ
อ่า
เป็นชื่อผู้ชาย
ชื่อผู้ชาย
เพราะว่าใช้ชื่อผู้หญิงแล้วผู้ชายเขามาจีบเยอะเลย
อ่
ใช
ครับ
รำคาญ
่อะไร
า
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยใช้ชื่อผู้ชาย
เนี่ย สามีจะไม่เลิกได้ไงอะดูใส่วิกดิ ผมตรงนี้สามีก็เลิกอยู่แล้วอะเนี่ยสามีเลิกแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วก็เล่นเกมแล้วเจอกัน
เอ อ
เจอกันก็ทักทายกันเขา
เจอกันทุกวัน
ตอนตอนตอน
ก็โกหกว่าเป็นผู้ชาย
ตอนแรกที่ธัญญาเล่นเนี่ยใช้ชื่อเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงแล้วผู้ชายเขามาจีบ
ก็เลยไม่
ก็เลย
อ๋อ
เอาเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
รำคาญก็เลยเป็นผู้ชาย
อ๋อเปลี่ยนกัน
ก็เลยไปเจอกับกระแต
อืม
แล้วกระแตรู้ไหมว่าคนที่เล่นด้วยนี่เป็นเป็น
อ๋อ
ผู้หญิงไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
เข้าใจเป็น
ไม่รู้
ค่ะ
ผู้ชาย
ใช่ค่ะ เข้าใจเป็นผู้ชายมาตลอด แล้วเขาก็แบบโหเป็นคนที่เอ่อดูแลเราดี
อ่า
กินข้าวหรือยังทำอะไรหรือยัง แล้วก็มีเอ่อเอารถมารับตอนที่เราแบบ
อืม
อืม
ทำงานอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
เออ
รู้สึกว่าโหผู้ชายคนนี้ perfect มาก
แต่ตัวเขาไม่ได้มา
perfect
เขาส่งแต่รถมา
ใช
ใช่ แล้วเราก็อยากเจอเขาตอนแรกเขาไม่ยอมเจอ
่
อืม
ซีนนี้ก็จะเป็นซีนที่
ซีนที่เจอกัน
เจอครั้งแรก
แล้วก็ร้อง
โอ้โหหนักเลยหนักเลย
พอพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงก็เลยเศร้าใจมากเหมือนผิดหวัง
เจอเข้าไป เห็นมีนม
ใช
ใช่ค่ะ
เข้าไป
่
และของตัวละครธัญญาเองอะพอรู้ว่าเขารับเราไม่ได้
ก็ คือจริง ๆ มันจะมีฉากที่แบบโอเค กระแตนี่อยากเจอเรามาก
เออ
แล้วเราก็เหมือนทำใจอยู่ว่าจะเจอไม่เจอจะเจอไม่เจอ
อืม
แล้วเราก็นัดเจอ แล้วเราก็เห็นเขาอะว่าเขาแบบเหมือนตั้งตารอ เราก็
เออ
เออ
กลัวไม่กล้าเจอเราก็เลยหายไปจากเขาประมาณ สอง เดือน
โอ้
เออ
อืม
ย
สุดท้ายเราก็กลับมาบอกว่ามาขอโทษเขาแล้วก็แบบเออ พร้อมที่จะเจอละ
เออ
พอเจอทีเนี้ยเขาเขากลับรับไม่ได้แล้วเขาหายจากเราไป
โอ้
อืม
มันเหมือนแบบ
ย
คนที่เหงาทั้งคู่ได้มาคุยกันทุกวันน่ะมันเหมือนกลายเป็นความเคยชิน
เออ อ่า
แล้วพอต่างฝ่ายต่างหายจากกันไปก็
รู้สึกคิดถึง
เหมือนแบบเออรู้สึกคิดถึง
จริงจริงเพราะเรื่องเนี้ยตัวอย่างดีนะพี่เป๊กเนี่ยดูแล้วแล้วอยากให้พี่ย่าเป็นทอมไปเลย
อืม เหรอเหรอเหรอ
เออบอกเฮ้ยย่าเป็นทอมดีกว่าพี่
แหม
อ่าอ่า
ว่า
แหม
ไม่จริงๆแล้วก็แต่ชินกับการที่พี่ย่าแบบแต่งแต่งแต่งหน้าแบบ
เขาบอกมา
แมนแมน
เนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ย
แทบจะไม่แต่งหน้าเลยอะเรื่องเนี้ย
เออแล้วก็จะแบบเฮ้ยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในเรื่องมี love scene กันไหมฮะมี
พี่ย่ามารายการเช้า
love scene กันจริงไหม
มี
มี love scene ด้วยเหรอ
เดี๋ยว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 
มีด้วยเหรอ เหรอ
มี love scene ด้วยเหรอ
แล้ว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 ยังไงคือ
พี่ไม่จักกระเดี่ยมกันเหรอ
เปิด
คือ
สามีล่ะสามีว่าไง
เป็นเป็นแบบเบาหรือหนักยังไง love scene แบบไหน
มันน่ารักเรื่องนี้มันเบ
อ๋อ
อ๋
าๆมัน
พี่
อนึกว่า
เหมือนแบบ
ย่าถ้าน่ารักนะมาถึงราบราบนี่โดนเลยนะ
หนักๆโอ้โห
มีแบบกระแตแบบมาทาครีมให้
อ่า
โอ๊ย
ทาเสร็จต้องมองมองตากันปิบๆแล้วก่อนนอนกระแตนางก็มาจุ๊บ
อ่า
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ค่ะ
ตายแล้วเอาให้สามีดูสิรับรองเพิ่มคะแนน
ไม่แต่พี่ มีสามีกันหมดแล้วนะมีสามีกันหมดแล้วบีตอนเข้าฉากนั้นมัน
ก็นี่ไงก็มาค้นพบแล้วว่าไม่น่ามีสามีเลย
จะกระเดียม โอ้
เออ
นี่
ยตายแล้ว
คุณผู้ชมเริ่มวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้แล้ว
ครับ
ต้องติดตามนะครับ Club Friday The Series ตอน สอง ทุ่มนะ
ค่ะ
ค่ะสองทุ่ม
ฮะตอนสองทุ่มจะออกอากาศทางช่อง
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า อย่าลืมติดตามดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
น่าดูมากซีรีส์นี้ แล้วต้องขอบอกเลยว่าจะ
อุ้ยดูสิ
on air ไปหลายตอนตลอดทั้งเดือนกุมภา
ใช่แล้วค่ะ
นี่แต่รู้ไหมว่าพี่ย่าได้เล่นเพราะอะไรเพราะพี่ย่าไปสัมภาษณ์ดีเจพุทธแล้วก็พี่เจี๊ยบลลนา
เพราะอะไรครับ
แล้วเขาก็แต่งแต่งแมน
ไหนไหนเมื่อกี้
แต่งแ
แต่งแมนไปปุ๊บที่
เนี่ยเหรอ
มน
กอง คนที่กองเห็นก็เลยจับมาเล่นเรื่อง
อ๋อ อ๋
เออ
นี้
เกี่ยวเลยเนี่ย
สามีแห่งชาติแน่นอนสามี
อ
ตาย
แห่งชาติแน่นอน
เตรียมรับมือหรือยังกับแฟนๆที่จะคอยติดตามคุณทั้งคู่ เพราะว่าผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงนี่มีเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนี้
มีเยอะมีเยอะ
เยอะค่ะ
เออ
หลาย
จริงๆแล้วหูเพื่อนกระตาเพื่อนทอมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชอบเรื่องนี้มากคืออยากดูมากเหมือนเขาแบบโหยหา
เออ
ละครแบบนี้ดู
ใช่ใช่
จริง
มันขับไปได้มีแต่เกย์ไงเออคราวนี้มีเบี้ยนบ้าง
อินน่ะ
มีเบี้ยนแล้วมีมีคนไปเม้นด้วยนะบอกว่าพี่ย่าเนี่ยเป็นสามีแห่งชาติคนต่อไปแน่นอน
เออเข้าทาง เออ
โอ้โหแล้วถ้าไม่
เออ
เตรียมตัว
ได้เป็นนะแจ็คเอ้ย พี ไอเพราะนะ
ไม่เป็นไรพวกหนูจ้างเดี๋ยวพวกหนู
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้เป็น
จ้างแฟนคลับให้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนนะ ใครใครสนใจคบกับเพื่อนผมเนี่ย
เออเพื่อนผม
ติดต่อผมก่อนใช่ป่ะใช่ป่ะวะ
ใช่เว้ย
เออ
เออใช่เว้ยว่ะใช่เว้ยว่ะแล้วสงสารพี่กระแตป้าอุ้มล ลูกๆก็ต้องมารับรู้อะไรแบบนี้สงสารไม้ไทย
ทอมอุ้มลูกนี่ขำมาก
ตอนตอนเล่นเนี่ยตอนนั้นสามเดือนค่ะสองสามเดือนเราก็บอกเออนี่การแสดงนะลูก
เออ
<laughs> ตอนนั้นยังไม่รู้เพศ
เอ
ตอนนั้นยังไม่รู้เพศเราก็กลัวว่าลูกเราจะเป็นแบบ
อเออ
ชายหรือหญิง
อะไรชายหรือหญิง
หรือหญิง
แล้วตอนนี้ชีวิตคนต้นเรื่องเป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรารู้เรารู้
คะ
ชีวิตจริงของคนต้นเรื่องคือ
รู้ไหม
อืม
ก็คือ
มัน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 เป็นเรื่องจริงนี่ที่
เรื่องจริง
ใช
เรื่องจริง่
เกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่
แล้วเขา
ค่ะเรื่อง
เป็นเรื่องจริงก็คือตอนที่เล่นเนี่ยเราก็จะคอยถามผู้กำกับนะแล้วชีวิตเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้กำกับก็
เป็นยังไงอ่ะ
อืม
บอกว่ามีเบอร์โทรไปคุยไหม
โอ
เราก็เลยแบบเออเขาก็เล่ามาประมาณหนึ่งว่าชีวิตเขาเนี่ยหลังจากที่เขาได้คบกับเอ่อในเรื่องกระแตชื่อรุ้งได้
้
ค่ะ
คบ รุ้งแล้วแล้วเลิกลากันไปสุดท้ายเขาก็ยังคบผู้หญิงต่อเรื่อยๆแต่ตัว
อืม
อ๋อ
รุ้งเนี่ยไปคบผู้ชายมีชีวิต
อ๋
อืม
ปกติ
อ๋อ
อ
อืม
ก็คือพี่ย่าเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเลย
ใช่เพราะว่าผิด
ใช่
ทันที
หวังอย่างรุนแรงแล้วก็แบบ
ค่ะ
เออ
เหมือนเบื่อผู้ชายไปเลย
ครับ แล้วเราก็ต้องติดตามว่าพิธีกรเราจะเลิกกับคุณเป๊กสัญชัยและไปเป็นทอมหรือเปล่า
คุณเป๊กเขาเชียร์อยู่คุณเป๊กเขาเชียร์อยู่พี่ยักษ์
ต้องติดตามเพราะผมเชียร์อยู่มากเลยอยากให้เกิดขึ้นมาก
เออเป็นแนวทอมไปเลย
ลียาจะได้มีพ่อสองคนนะครับนะฮะ
ให้พี่กระแตฝากหน่อยไหมคะกับเรื่องนี้
อะไรนะคะ ก็เอ่อเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่พลิกบทบาทมากๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนลองดูว่า
ค่ะ
ตอนจบมันจะเป็นยังไงเออแล้วตอน
อืม
สวยเลยล่ะ
ต้นเนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนค่ะยังไง
อืม
นะครับ
ฝากด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่าก็
กดตรง
เลยครับ
พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ๊ยงงไปหมด กด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะย่าตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ